Bonsoir สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนค่ำคืนราตรีพี่น้องประมาณสองทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาร่วมงานฉลองวันเกิดของน้องสาว Fêter les cinquante ans de บุญมีนะคะ ไปเบิ่งเมนูเพิ่นก่อนว่าเพิ่นมีหยังกิน เพราะว่าเขามาล่ะ เพิ่นวางไว้ละเด้ เดี๋ยวประมาณสองทุ่มครึ่งก็จะเริ่มเอ่อทานอาหารเย็นนะคะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะทานอาหารเย็นกันประมาณสองทุ่มสองทุ่มกว่าๆนะคะจ้ะก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะอันน่ะอาหารการกินเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นลาบไก่เนาะจ้ะหอมเชียวพี่น้องนะคะก็เป็นอาหารแบบลาวๆจ้ะอันนี้ก็คือผัดหมี่นะคะปอเปี๊ยะไก่ทอด เพราะว่าเด็กๆก็มีเยอะเด้อมื้อนี้พี่น้องอาให้ได้เลือกกันหลายอย่างอันนี้นางเอกเล็บมือนางจ้ะยำแซ่บ
เป็นนางเอกเด้อมื้อนี้เด้อ
นั่นละเพิ่นก็เป็นนางเอกของงานเนาะจ้ะมื้อนี้เพิ่นจัดแบบอันนามีธีมแฟนตาซีนะคะ คนนี้ก็แม่นพระเอกของเพิ่นจ้ะอันน่ะนี่ก็แม่นลูกๆหลานๆเนาะจ้ะแบบว่ารวมทีมพี่ๆน้องๆเพื่อนสนิทมิตรเอ่ออ่าสหายที่ใกล้ชิดกันเนาะจ้ะเพิ่นก็เชิญแขกหลายอยู่ประมาณร้อยกว่าคนเชียวนะคะค่ะ แล้วก็แม่นดนตรีประกอบอ่าที่ว่าเสพดนตรีข้างบนก็เป็นพี่ชายของแม่ใหญ่ดาเนาะจ้ะเป็นพี่ๆน้องๆกัน แล้วก็อันจะมาม่วนซื่นกันน่ะในค่ำคืนนี้ และก็นี่ก็แม่นสามสาวดาวอันดาวดาวรุ่ง ดาวรุ่งอันนางเอกของงานของพวกเฮาเดี๋ยวแล้วก็ยังมีสามหนุ่มคือกันได้นี่พี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งว่าแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะนี่เพิ่นจะแต่งตัวกันแบบใด และนี่ก็แม่นทีมอันน่ะครอบครัวของแม่ใหญ่ดาอ่าน้องชายพี่ชายพี่สะใภ้น้องสะใภ้ <laughs> มากันครบเลยพี่น้องมื้อนี้พวกเฮาเต็มสุดเต็มสุดจ้ะนะคะ และก็นี่ก็บรรยากาศของงาน เพราะว่าเพิ่นน่ะอ่าอ่าจัดให้เฮาเป็นแบบเอ่อตามสไตล์เนาะจ้ะว่าเฮาจะใส่ชุดแบบใดแบบใดมาเฮาก็เอาตามที่เฮาสะดวกนั่นล่ะจ้ะ <laughs> พ้ออันใดก็ใส่มันไปก่อน
Carry more than just my secret. To carry love, to carry children.
อาดมันคือโพดได้นะบ่ใส่หั่นนะมาจะใส่หั่นเออ ระวังระวังเขาปุ่นเด้อ
Happy birthday. Day to you. On va chanter exprès pour euh, ขอจงมี ราศีใส ส่อง ตลอดไป อันโพยภัย โลกา อย่าได้มี
สรุปก็คือม่วนเมื่อยแล้วก็เมานิดๆ <laughs> พี่น้อง แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นอันน่ะอ่าบรรยากาศอ่าการอ่าอ่ามีอ่าชีวิตแบบอ่าครื้นเครงมีอ่าเฮฮาปาร์ตีกันระหว่างพี่ๆน้องๆนี่ก็สามหนุ่ม อ่าข้างบนนี่ก็พี่ๆน้องๆของเราเอ่อให้ความม่วนซื่นตลอด
ท่านเกิดวันนี้ ขอจงมี ราศีใส ส่อง